เป็นไงบ้างพี่คือตอนนี้มันเป็นอะไรอ่ะแจ้งกันไปแจ้งกันมาเหรอหรือว่าอะไร
อืมใช่แจ้งกันมาแล้วประเด็นน่ะไอ้แจ้งกันไม่เท่าไหร่เว้ยมึงก็รู้เวลาแจ้งกันน่ะมันมากดดันกูเว้ยเข้าใจปะ
อืมพี่เลยเครียดใช่ไหม
มันไม่มันไม่เชิงเครียดหรอกไอ้เหี้ยมันต้องมานั่งตอบคำถามดูเรื่องซักซ่าแล้วก็แบบ เวลาทำโทษอีกฝั่งฝั่งก็ด่ากูเวลาทำอีกฝั่งอีกฝั่งก็ด่ากูมันก็น่าเบื่อเว้ย นึกออกปะมันตั้งแง่กันทั้งที่ความจริงเล่นกันเล่นกันเหี้ยๆเองแล้วก็มาหา อารมณ์เหมือนมาฟ้องจานแล้วจานไม่ได้ใจก็มานั่งบ่นจานเนี่ย
อืมพี่ก็เลยลำบากใจใช่ไหม
เออกูเลยอยากให้เคลียร์จบๆไปมันเป็นเหี้ยอะไรกันจะใส่ก็ใส่กันเลยจะลำก็ลำกันโลด
แล้วก็รอรอรอหัวหน้าแก๊ง เอ็ม พี เค มาคุยกันได้มั้งพี่แล้วก็
ไอ้เบิร์ดลูกพี่มึงอยู่ไหม
ครับครับพี่
ลูกลูกพี่เหมือนลูกพี่ลูกพี่มึงอยู่ลูกพี่มึง
อยู่อยู่ครับ
อันเจอมาเดจุดทูบมา
งั้นก็เคลียร์เคลียร์เคสนี้ให้จบก่อนเลยพี่เอาเอาให้ clean ก่อนเลยแล้วก็แล้วก็แบบ
ไอ้เคไอ้เคเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์ให้อยู่แล้ว
ใช่แล้วก็ reset ใหม่ดีกว่าใช่ครับ
คุยคุยฟังก่อนเนี่ยจะได้แบบหาทางออกก่อนเผื่อมีทางออก
ฮัลโหลครับพี่ช็อป สภาเรียกครับพี่
เคลียร์นี้จบปุ๊บก็ว่ากันว่าหลังจากนี้ก็อาจจะไม่ต้องนี่กันแล้ว
lk ด้วยพี่
เออ
เราสภาหน่อย
หรือไม่หรือไม่ก็ปล่อยไปก็ได้พี่สักวันก็ต้องนี่อยู่แล้วอ่ะ
ก็คือเดี๋ยวมาคุยกันก่อนด้วยว่าทำยังไงเพราะว่า คือมันจะจะผิดกันแล้วจะผิดกันแล้วมันมันแจ้งใช่ปะแต่จะเล่นก็ไม่เอากันนึก feel ออกปะ
อือฮึ
เออมันก็เลยแบบ จุกจิกจุกจิกอ่ะ
รอหัวเขามาก็ได้พี่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไงเหมือนกันว่ะ
ก็เราก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวต้องคุยกันนี่ไง
เฮ้ยบินต่อไปแล้วว่ะ
ไว้เลยครับที่จำนวนคนเริ่มมากกว่าแล้ว
เฮ้ยดูไว้เอาหน่อยเว้ยดูไว้ดูไว้เฮ้ยดูไว้ก่อน
มุมนี้ยังไงอาตู้ยังไม่ได้ครับแล้วสามจุดเจ็ดมาจากฝั่งของดูไว้ดูดิเจนไล่มาบีบอสเหมือนกับว่าจะจูกันมาก่อนแล้วถือว่าฉลามมารอแทงจอนนี่ซึ่งจอนนี่เป็นมือปืนโดนยิงขาดล้มลงไปตัวผู้เล่นตอนนี้เป็นสิบเจ็ดต่อสิบหกซึ่งต่างกันไปมากแล้วโทนี่ยิง cover ให้เพื่อนมาแต่ดูไกลๆแล้วเหมือนกับว่าฝั่งของไร
แต่กูบอกนะว่าถ้าดูไว้เจนเนี้ยเอาฟ้าเข้าไปแล้วกูว่าไหวว่ะ
ยิง cover ให้เช่นเดียวกับเอพิกตอนนี้ไปได้สติ๊กเกอร์มาเหมือนกัน
มึงคิดเหมือนกูป่ะคนดู
ตัวผู้เล่นตรงนี้ไม่ต่างมาแล้วจัดจากฟอร์ดมาเรียบร้อย
โอ้ยสูสีจัดไอ้เหี้ยอย่ามงอย่ามงไอ้น้องเทรดสวยๆเทรดคมๆอย่ามงชุบหน่อยสวยว้ายตายไปหนึ่ง
มากเลยนะครับ
โอ้โหแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยต้องยกให้เลยครับฟอร์สครับในหลาย
ว่าไหวว่ะ
ครับที่เป็นมือไม้หนึ่งคนที่พลิกเกมมาได้ครับในช่วงของบริเวณทางฝั่งกลางสนามนั่นเองนะครับผมทำให้ตอนนี้เนี่ยเมื่อปิดฟอร์สไม่ได้เนี่ยไม้ตัวนี้ก็ลั่นออกไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้
โอ้โหโดนแล้วไหลแล้วโดนไหลแล้วเรียบร้อยโดนไหลแล้ว
ทำให้ตอนนี้ครับเหลือสิบคนมา
โดนไหลยับแล้วเงี้ยโดนไหลยับแล้วทรงนี้โดนโดนโดนเละโดนเละมุมไหนก็โดนตอนนี้มุมไหนก็โดนช็อตไหนก็โดนเรียบร้อย
ดังไงยังไงดี
เรียบร้อยโดนว่ะเหี้ย
ไปครับบาร่าพยายามจะชุบเพื่อนขึ้นมาเรื่อยๆพยายามจะไล่ขึ้นมาครับแต่ว่าสุดท้าย
เหี้ยโดนกระสอบทราย
ชูยาครับ
ซวยดิมึง
airdrop ไปแล้ว
มีอะไรหรอ
ว่าชุบอครับจะไปตกอยู่ที่
ไม่
โอ้โห
มันมี
ที่ไม่ดูแลเสียลมคุย
ว่าตอนนี้
กาก
กับ เอ็ม เค เค
เสียลมว่ะเหี้ยไม่ดูละ
ใช่ไหม เฮ้ยกับ lk มันหนักข้อ
แม่หนังใจกูเลยวะ
เรียกไอ้ไอ้ท็อปยืนอยู่คุยเลย ก็เกิดอีหยังขึ้น
ครับพี่
เออก็แค่นั้นแหละก็เรียกมาคุย
ร้องอะไรอีกอะ
เด็กมือร้องไอ้สัตว์
เอาเหรอ
เด็กมือร้องมาไม่มาอีกมัน
แล้วไงใครแคร์
เออแล้วไงใครแคร์เอาดิ
มีมีอะไรก็ว่ามา
เอาไม่คือเด็กมึงมาบอกพี่อย่างเงี้ยพี่เล่าให้ฟังก่อนเด็กมึงบอกว่าตอนนี้เล่นกับ lk เล่นหนักข้อเรื่อยๆเหมือนเล่นแจ้งจับผิดกันไปเรื่อยแต่จะตีกันไม่ตีกันอะไรอย่างงี้ก็เลยอึดอัดมั้ง feel นั้น
เรื่องของเด็กน้อยพี่ผมไม่สนใจอ่ะ มันจะตีไม่ตีเรื่องของพวกมัน ไม่ได้อยู่ในหัวสมองผมเลยตอนนี้เรื่องตรงเรื่องแก๊งเรื่องอะไรอ่ะพี่
งัดอยู่
คุยกับพวกเบิร์ดเดย์เลย
สี่ป่ะ
ผมมี
ไม่มี อาร์ สามห้าว่ะอยู่ที่ใครไม่
บางอย่างที่ต้องทำครับพี่ ผมมองเรื่องต่างการตีกันเป็นเรื่องของเด็กน้อยครับส่วนเรื่องผ่อนคลายมันเป็นเรื่องของความรักครับ
นั่นก็คือถ้ามีการแจ้งกันเกิดขึ้นพี่ก็ทำโทษปกตินะ
อะไร
ใครมีถูกก็ตามนั้นไป
ได้ได้ได้เลยครับพี่ชายตามตามนั้นเลยครับพี่
อันนั้นก็ไปคุยกับน้องในแก๊งมึงด้วยว่าเบอร์เนี่ยเบอร์อะไรวะที่ของกู เจ็ดศูนย์ศูนย์อะ
อะไร
เราจะเล่นเมื่อไหร่อ่ะพวกนายให้เราแบบว่า รอนายไปอีกนานแค่ไหนอ่ะ
อุ้ยมีนี่หว่า
จะเล่นก็เล่นเถอะแพ้นะก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งขำไหมเด็กมันก็ ซาเวียกันอยู่ไม่ใช่หรอจะตีก็ตีเถอะ
อ้าวเมื่อกี้บอกเรื่องตูเรื่องตีไม่สนใจไม่ใช่หรอ
อ๋อหรอ แย่ไปงั้นแน่
อ๋อ พี่กอก็บอกไปดิพี่เหมือนที่พูดกับผมพี่ไม่พูดอ่ะ
พูดอะไรวะ
อ้าวก็พี่บอกพี่ลำบากใจไม่ใช่หรอ
เออเวลาเวลาแบบเด็กมึงมาแจ้งกันอ่ะกูลำบากใจเว้ยมึงเข้าใจ
เข้าใจครับพี่
เออแบบมาบีบกูมาอะไรกูทั้งที่แบบกูไม่เล่นด้วยอ่ะ
เข้าใจครับพี่ อึดอัดก็ระเบิดออกมาถูกแล้วครับพี่ชาย
กูเนี่ยจะระเบิดไอ้สัส ไม่ใช่พวกมันอ่ะกูเนี่ยจะระเบิด
อันนี้ไปร้านไหนต่อ
อ่าถ้าอย่างนั้นผมอย่างนี้ครับพี่ เรื่องไหนซื้อติดก็ซื้อเรื่องไหนไม่ติดก็ไล่กลับไปแค่นั้นนะพี่มันจะร้องอะไรก็ช่างมัน
โอเค
แต่ถ้าติดก็ถ้าถ้าติดก็ถ้ามันร้องอะไรก็ช่างมันเหมือนกันพี่ตามนั้นเลย
ได้ ถ้าถ้าอิงจากคำพูดมึงกูถือว่ามึงเป็นหัวนะครับ
มีความสุข
ตามคำพูดมึงตามนั้นเพราะไอ้ฝั่งชักเองก็บอกว่าปล่อยไปเหมือนกัน จนกว่าจะตีสักวันนึงจะตีติด
ไอ้ช้างมันรุ่นใหญ่อยู่แล้วพี่มันไม่สนใจแล้วพี่เชื่อผมดิ มองเด็กน้อยมันตีกัน
สู่อะไรวะ
เรื่องมันติดก็ให้มันเล่นกันไปพี่
โอเค
ไม่สนใจหรอก
ด้วยนะ
ไอ้ร้องมันร้องสองฝั่งอยู่แล้วพี่เอ้ยพี่ก็รู้
ไอ้เราไม่
มีอะไรอีกไหมนี่
ไม่มีปัญหาเว้ยคือแต่ต้องบอกเด็กพวกมึงด้วยนะเวลาแจ้งเรื่องก็ต้องรอไม่ใช่แบบมานั่ง
เรากับมันเริ่มเล่นหนัก
ได้ครับพี่จัดการให้พี่มีอะไรอีกไหมนี่
ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
พี่
มัน
สู้ๆครับพี่
ไม่มันอ่ะไอ้สัตว์เป็นคนแจ้งก่อนแล้วมาร้องทำควยอะไรไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน ไอ้เหี้ยทุกอย่างที่มันทำมันเริ่มก่อนเลยไอ้เหี้ยพอโดนกลับรับไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโง่
จริงนะปัญญาอ่อนจริงนะตัวเองเริ่มก่อนทุกอย่างไอ้เหี้ยพอโดนทำกลับปุ๊บรับไม่ได้ไอ้เหี้ย
คิดสิ
นี่ไม่ลุกนั่งนะตีก่อนมันก็เป็นคนเริ่มก่อนนะ
รออะไรทุกอย่างมันเริ่มก่อนเลยไอ้เหี้ยเราไม่เคยทำไอ้เหี้ยอะไรมันแบบ
ไม่ไม่หยุดเลยหยุดเลยไอ้เหี้ยกูพูดตรงๆบ้านเรื่องที่พวกมึงตีแก๊งหญิงอะกูไม่โอเคนะเว้ย พูดตรงเลย
ไม่ได้บอส
รู้ป่ะทำไม
ทำไม
ไม่รอกูไอ้เหี้ย
บอสไม่ได้เล่นเหรอครับ
ไฟใหญ่ไม่รอกูเออดิรออะไรอ่ะ
จริงเหรอ
ไอสัตว์เข้ามามันก็ตายห่าหมดแล้วไง
ผมเห็นพี่บ๊อบบอกว่า ตอนที่ตีแก๊งหญิงอ่ะจะให้บอสลงไปไฟท์ให้เต็มที่
ไฟแรกไปไม่ทันไฟแรกกูมาไม่ทัน
หาตี
เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเรื่องตีมันอีกรอบ
เดี๋ยวหาเรื่องตีใหม่โอเค
ได้เดี๋ยวผมรอบอสนะ
เฮ้ยกูไปดูในโซเชียลมามันไอ้นี่อยู่นี่เล่นกับดัมเบิลเฮดอยู่นี่ใช่ปะ
แพ้ไฟแรกด้วย
ใครแพ้วะ
เอ็ม เค เค
ไฟย่อยไฟย่อย
โอ้โดนอยู่แล้วนั่นน่ะ <coughs> กูไปโอดน้องซีรีนกูดีกว่า <coughs> ไปนั่งโอดนั่งโอดดัมเบิลเฮดดีกว่าฟิเชล
เห็นพี่ซีรินบอกว่าพี่ซีรินกับพี่แกเป็นเพื่อนรักกันอ่ะ
เอาจับมือกันแล้วตอนนี้ไม่รู้เหรอ
มือกันอ่ะเป็นเพื่อนรักกันเลย
เออจับมือกันแล้วโดนลุมดิควายจอก
ซื้อเรื่องต่อให้บอสเดี๋ยวรอบอสมาเล่นเลย
<coughs> ว่าไม่ต้องหรอกเดี๋ยวแก๊งหญิงเดี๋ยวส่ง lk ไป ตลบหลังอีกที lk หญิงอะ เราเตรียมตัวเออเดี๋ยวส่งอะส่งสภาแคร์ไปซ้อนหลัง เราเตรียมตัวตี เอ็ม เค ดีกว่า เอ็ม เค ชายอะไม่อยากเป็นขี้ปากใคร
สวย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  เอาแต่คู่เอาแต่คู่สวยสวยสวย
แล้วไงแล้วก็ให้ผู้หญิงเขาช้อนกันเองต่อ
อืมเดี๋ยวให้ lk Lady เข้าต่อ
เดี๋ยวก็เปิดงานให้
สวยสวย
คู่มันเลยนะเนี่ย
ไอเบียวกูอยู่ไหนวะโทรหาน้องเบียวกูดีกว่าเฮ้ยอีดิทเฮ้ยดิลบทำไมอ่ะไอหมีเหี้ยโง่ชิบหาย กดผิดวะ พี่กดผิดวะน้อง ลบนี่ลบลบไปเลยเหรออ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยแม่มึงนะเฮ้ยอะไรกูจะโทรเฮ้ยเกมเป็นอะไรอ่ะ โอเคเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
อยู่ไหนครับ
อยู่หน้าแลนด์
เฮ้ยเนี่ยโอ้ นี่อยู่ไหนมันอยู่ตรงไหนกูไม่เห็นมันเลยวะ <coughs> แคราย
คือเรียกหมอเลยเหรอ
บอกน้องๆใน lk Lady ทุกคนให้เตรียมตัวนะ
เป็นตัวอะไรคะ
ชุบได้ไหมครับ ได้ค่ะชุบเลย
เป็นตัวอะไรอ่ะ
หลัง เอ็ม เค หญิงกับเดมเฮดหญิงจบอ่ะ จัดการให้หน่อยนะ
จัดการอะไรคะ ได้ครับ
ไม่ค่อยชอบผู้หญิงสูทแดงเท่าไหร่อ่ะฝากจัดการด้วยนะ เตรียมตัวให้พร้อม
ได้ครับ
คุณก็จัดการเขาไปแล้วไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ไงจัดการปุ๊บ ดี เอ็ม เอช หญิงจัดการต่อ คิวต่อไปก็ lk หญิงไง เอาให้แตกอย่าให้มันเกิดอ่ะ
พอดีติดแกมค่ะช่วงนี้
คุณพูดจนน้ำลายแห้งบอกไม่เอา
ถ้าไม่ติดว่ามันเป็นเพื่อนพี่ชีวิตจริงนะเจอกูหน่อยดอกจัน
แต่ lk อะค่ะ
ดอกจันเอ๋เนี่ย
lk Lady หนักนะ คุยกันว่าจะเล่นอ่ะแล้วก็อยู่ดีก็ไปตี MKQ เฉยเลยอ่ะ
เล่นอะไรเล่นอะไรเล่นกับใคร
คุยกันว่าจะเล่น story อะค่ะคุยกันดิบดีเลย
เฮ้ยหยุดติ๊งต้องก่อน
ชุบได้เลยครับ
เอามันให้แตก
ไม่อ่ะไม่พอใจคุยกันซะดิบดีเลยว่าจะเล่นอ่ะ
ก็ไปตีกับผู้หญิงที่จะมาโดนโอ้ ติ๊งต้องว่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่บอสแต่ว่าเราเรายังไม่มีชุบออเลยนะบอสชุบออซื้อได้แค่สองอัน
เมื่อวานอ๋อเขาบอกให้ยื้อๆหน่อยมึงก็รีบจบวันนี้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมไปนอนแล้วตอนนั้นอ่ะแล้วบอกว่าย้ายนอนสักพักจู่ๆจบเฉย
พี่กาครับ
วันนั้นน่ะบอกว่าจะเล่นกันน่ะ
เอามาสิมึงมามึงเล่นกูนี้วันนี้เลยมามาไปสบาไปดิไปดิเล่นดิมามา
โอ้จนน้องแบบไปเที่ยวแล้วติดกงติดแกมแล้ว
พี่รู้ไหมวันที่เด็กพร้อมอ่ะเด็กหนูไปเช่ารถไว้อ่ะ
เอ้ยเตรียมตัวดิมีเวลาอยู่มันน่าจะหลายวันอยู่มากเลยจบอ่ะ
ขอเงินเนี่ย
จะไปเที่ยวออสเตรเลีย
เลย
อุ้ย
ขอเงินค่ารถเนี่ยมา
จ้างสิบล้าน
จะไปแล้วเหรอส่งโลให้หน่อย
ไปตี เอ็ม บี เค Queen ให้กูหน่อย
โอ้ยมาเอาดอก
เอาจะไปอีกก็ส่งโลมาไม่เห็นส่งโลมาเลย
สิบล้านพี่ชาร์กพี่ชาร์ก
ส่งโลมาดิ
อะไรประโยชน์
ไปอ่ะ
พี่ชาร์กพี่ชาร์กฟัง
ครับครับเออ
งั้นเดี๋ยวพี่รีบบินไปเลย
เออมารับกูดิบ้านเดี๋ยวมึงรู้ได้ไง
เจอกันค่ะ
เอาใหม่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 
อ่าอุ้ยวุ่นวายหมดแล้ว
lk lk ชายกับ lk Lady ผสมกันแล้วก็ L
ผสมพันธุ์กันเลยเหรอแล้วไม่ท้องเหรอเป็นงั้นอ่ะ
พี่ฟังหนูก่อนดิ
อ๋อ
ไอ้เนยอย่า
ว่าไงต่อ
เมาแล้วก็เงียบ
พี่พี่พี่ฟังหนูให้จบก่อนคือ lk ชายกับ lk หญิงรวมกันใช่ไหมคะแล้วก็ เอ็ม เค เอ็ม เค Queen กับ MKK รวมกันเงี้ยตีกันมันกว่าไหมพี่
เขาคุยกันแล้วเรื่องเนี้ย
อ๋อ
คุยกันแล้วเมาก็ไปนอน
สภาแค่ใจสอไม่กล้าไม่พร้อมอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ไม่พี่พวกหนูอ่ะแพ้ชนะไม่ไม่ได้สำคัญค่ะอยากให้น้องเก็บประสบการณ์แล้ว
เออเล่นดิ
ไม่ประสบการณ์ไม่ต้องก็ต้องชนหญิงชนหญิงสิรวมชายมันก็ไม่ได้ประสบการณ์ที่มัน
พ่ออย่าพูดเยอะเข้าประเทศอยู่คนเดียวอ่ะ
พ่ออะไรมึงบ้าไม่ใช่พ่อมึง
เอาเอาก็หนูบนไว้แล้วอ่ะว่าถ้าพี่เอสตีปืนติดอ่ะพี่ต้องเป็น
ก็เรื่องของเอสไม่ได้เรื่องของกู
พี่ช้าเขาไม่รับหนูเป็นลูกอ่ะ
ไม่เป็นไรนะพี่อยู่ไม่เป็นไรโอ้โอ้โอ้
พี่เป็นพ่อหนูไหม
เป็นผัวดีกว่าปะ
อะไรนะพูดงี้แลกไอติมดีกว่าพี่เข้ามาถึงห้านาที
ตามนี้นะเตรียมตัวให้พร้อม
หนูพร้อมเสมอพี่
ดีมากน้อง
ไอติมหน่อย
งั้นหลังจากนี้เองเป็นหัวหน้าแก๊งอุ้ยดีเลย งั้นหลังจากนี้เองเป็นหัวแก๊งแทนสภาแคร์ละสภาแคร์โง่เกิน
อุ้ยไม่ใช่ พี่แคร์เป็นที่เคารพ
ดีเลย
เตรียมของให้พร้อม
ดีเลย
รอช้อนตามนี้นะ
ไม่เป็นไม่เอาไม่เอา
เป็นแทนเลย
พี่ชาร์กแบบนั้นมันกว่านะที่หนูพูดอ่ะ
แบบไหนมันฮะท่าไหน
ก็ lk ชาย lk หญิงแล้วก็ เอ็ม เค Queen แล้วก็ MKK ไงพี่
อ๋อ เอ็ม เค โอ้มันตอนนี้คือ lk กับ เอ็ม เค ชายมันมันเกินคำว่าที่จะเล่นคอนเทนต์กันได้แล้วอะมันมัน
ใช่
ใช่ใช่มันไม่ได้จริง
ทำไมอ่ะ
มันหนักกันเกินไปอะ มันคอมเมนต์กันเกินอะ
คอมเมนต์ยังไงพี่
ก็ตีกันน่ะทะเลาะเออคุยกันไม่ได้ตอนเนี้ยไม่ลงรอย งั้น แก๊งพี่ไม่น่ายอมหรอกมันเม้มไง
วิ
โหลครับ
ใส่มังกรเหมือนกันเลยอ่ะ
ตอนนี้สำหรับแก๊งกี่คนแล้วอะถึงสามสิบยัง
พี่ชาเท่าไหร่นะคะสิบเก้า
ไม่ถึงค่ะ
โอ้ยเดินสวยแป้นวันปวดหัวว่ะ
ก็คนสวยไม่จำเป็นต้องมีเยอะค่ะพี่ชาร์คเข้าใจไหมคนสวยไม่ต้องเป็น
บอสมีเงินแดงขายไหมอ่ะ
ได้มีเยอะอยู่
เฮ้ยพี่ซับอย่าเพิ่งขัดดิ
ตามนี้นะเตรียมตัวให้พร้อมสอนให้ที ซับมาดิไปไหนอะ
ไปเบลล่าบอสไปไหม
ขอหลังไอ้นี่ได้ไหม
อะไรอะไรอีกอะไรอีก
ไม่คือน้อง
วันนั้นไปชวนสองสองก็ไม่เล่น ให้สอนก็ไม่เล่นวิธีสกปรกก็ไม่เล่นไม่เล่นอะไรสักอย่างครับว่าอะไรนะ
พูดดีๆได้ไหม
ว่าไงว่าไงอะต่อ
บอกว่าน้องอยากเล่นแต่ขอเป็นหลังวันที่หกได้ไหมไอ้เฟยอ่ะมันไปเที่ยว
ได้มีปัญหาหรอกวันที่หกละลั่นลั่นเลยนะ เอ็ม เค หญิงนะได้เตรียมตัวนะ
ลั่นอะไร
ดิว
เล่นสองสองก็ได้ที่คุณขอมา
มันมันไม่ได้แล้ว
มันไม่ได้แล้วมันไม่ได้แล้ว
มันเดือดมันเดือดมันเดือด เอ็ม เค อะ
เดือดเกินหรอ
รอมันหายเดือดอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้
ก็รอหายเดือดแล้วเล่นกันก็ได้
โอ้หายเดือดน่าจะอีกสัก หลายเดือนอยู่
วันที่หกนะจัดการให้ด้วยแก๊งหญิงแดงเหม็นไม่ชอบกูโดนด่า
น้องไปเที่ยว
เออหลังวันที่หกอะตบมันทีวะ
ตบใครคะ
หนูตอนนี้
เอ็ม เค หญิงแก๊งสว่างลิงกังลิงตัวเมียไปโก้
พูดแบบนี้โอ๊ยห้าขวบ